คนก็อาจจะคิดเนาะว่าแบบอยู่ๆบินไปถ่ายทำไมอะไรเงี้ยแล้ว
เออ
เหมือนพี่เขาบอกว่าเอ้ยแบบแรกๆยังไม่ต้องแท็กก็ได้นะเหมือนหนูลงไปก่อนก็ได้ลงเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่คิดว่าคนจะแบบเข้าใจผิดเพราะว่าพี่โดมก็ไม่ได้ไปด้วยอยู่แล้ว
เออ
ใช่
ตกใจไหมครับพอแบบกลายเป็นข่าวดูแบบโอ้โหใหญ่โตเลย
โอ้จริงๆ ก็ตกใจนิดหน่อยค่ะก็นั่นแหละตกใจนิดหน่อย <laughs> ไม่มีอะไรมาก
พี่โดมว่าไงบ้างคะ
พี่โดมก็เหมือนกับแบบคอยบอกเอ้ยส่งรูปมาให้ดูมันนะอยากเห็นว่าแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เห็นแกก็จะเป็นห่วงว่าแบบเห็นว่าหนาวมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนาวจริงๆหนูก็แบบใส่ชุดแบบเกาะอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันหนาวมากอะค่ะที่นู่น
เออ เรามีแอบบ่นไหมครับว่าแบบน่าจะมาถ่ายด้วยกันนะ
โอ้ย
<chuckles>
ไม่กล้าบ่นแรงขนาดนั้น <laughs> ค่ะ
เออ จริงๆแล้วเรามีโอกาสได้แบบดูๆไว้บ้างไหมครับว่าแบบถ้าเป็นงานเราจริงๆอยากจะใส่ชุดอย่างนี้ถ่ายอย่างนี้อะไรเงี้ย
จริงๆอ่ะพอหนูไปถ่ายครั้งเนี้ยหนูก็เลยแอบแบบคือเหมือนได้ลองแล้วก็เหมือนเล็งไว้นิดนึงเหมือนกันว่าเพราะว่าเอาจริงนึกคือตอนแรกนึกภาพไม่ออกเลยว่าตัวเองจะแบบถ่ายแบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ดีเหมือนกันเหมือนได้เป็นประสบการณ์ว่าไปถ่ายเมืองนอกเขาทำกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
ได้ลองฝึกไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออจริงๆมาใกล้หรือยังครับแม่ท่าน
คืออย่างที่แม่ท่านเคยให้สัมภาษณ์แหละค่ะแม่ท่านก็ไม่ได้ปิดบังก็คือจริงๆพี่โดมเขาก็ plan แล้วแต่ว่าด้วยความที่ว่าพี่โดมเขาก็เพิ่งเปิดบริษัทแล้วแม่ท่านก็มาช่วยงานเขาก็มันเหมือนกับเรา มาช่วยงานกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะยุ่งงานพี่โดมเองก็เพิ่งลุยแบบเหมือนผลิตภัณฑ์ของเขาแล้วก็จัดงาน festival อะไรต่างๆก็มันเลยยุ่งอะค่ะแต่ถามว่าอยากจะลงเอยไหมก็อยากค่ะเพราะว่าเราก็ happy กันดีอย่างที่เห็นไม่ค่อยทะเลาะกันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ คือส่วนตัวเราก็พร้อมแล้วแหละเนาะ
จริงๆก็โอเคค่ะก็ได้อยู่
เออ <chuckles>
แต่เราได้วางไหมคะว่าแบบจะสักกี่ปีถึงจะแบบ
<laughs> คือจริงๆพี่โดมก็เหมือนอยากจะแบบว่า ถ้ามีโอกาสหรือถ้ามันลงตัวมันว่างเมื่อไหร่ก็คงจะได้คุยกันเลยอะไร
อือฮึ
เพราะว่าพี่โดมเขาก็พูดอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้พี่โดมได้เข้าไปคุยกับทางคุณพ่อคุณแม่หรือยังครับกับทางผู้ใหญ่อะไรเงี้ย
จริงๆพี่โดมเขาจะชอบเหมือนมาพูดแหย่ๆคุณแม่เล่นอะไรเพราะว่า
เออ
พี่โดมกับคุณแม่จะคุยไลน์กันอะไรเงี้ยแม่หนูอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีแม่ก็จะฝากเวลาไปเที่ยวไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พี่โดมก็มีแหย่ๆบ้างว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวแบบนี่แม่เดี๋ยวผมจะแบบลองดูบ้านแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะหยอดหยอดมากกว่าแต่
เออ
ดูตัวเขาก็ดูยังยุ่งยังแบบไม่มีเวลาค่ะจริงๆมันต้องรอเวลามากกว่าแต่เราสองคนก็มีความสุขดี happy ดีค่ะ
หรือจริงๆพี่โดมจะรอแบบเซอร์ไพรส์เราอะไรอย่างงี้ป่ะ
ว้ายอย่าเซอร์ไพรส์เลยถามน้องก่อนเถอะ <laughs> กลัว
เรากังวลไหมว่าแบบว่า โอ้ยว่าไปเที่ยวอย่างนี้แล้วเราจะโดนไหมอะไรเงี้ย
กังวล คือจริงเออเนาะก็จริงเนาะคือหนูก็แอบไม่คือหนูเป็นคนชิลมากแล้วก็ไม่คิดถึงเรื่องแบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเขาทำขึ้นมาหนูคงต้องเตรียมตัวไว้หน่อยนึงว่า
<chuckles> เออ ต้องแต่งหน้า standby รอนะ
เนาะเดี๋ยวแบบไม่มีคิวออกสื่ออีกแล้วฉันคนจำไม่ได้อะไรเงี้ย
เออ
ค่ะแต่คงยังอะค่ะคือเขาก็ยังยุ่งอยู่กับงานเบื้องหลังอะค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็เหมือนถ่ายละครอะไรของเขาก็ยังแบบคาบเกี่ยวเขาคงยังต้องใช้เวลาอีกนิดนึง
อย่างที่แบบพี่โดมแย่ๆคุณแม่ไปแล้วคุณทางคุณแม่เองเขาว่าไงบ้างครับ
คุณแม่หนูใช่ไหมคะ
เออ
จริงๆคุณแม่หนูเขาก็ค่อนข้างรู้ว่าเราคบกันอย่างแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบมองอนาคตอะค่ะคุณแม่ก็คงแนวตอบเล่นๆกลับไปอะไรอย่างงี้มากกว่าเพราะเขาค่อนข้างแบบคุยกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คุณแม่ก็คงไม่ได้พูดแล้วคือส่วนใหญ่ที่บ้านหนูก็แล้วแต่ค่ะแล้วแต่เราแต่ว่าเขาก็รู้ว่าเราคบกันมา4 ปีอะไรอย่างงี้แล้วก็นานแล้วแล้วก็ดูคุยกันเรื่องอนาคตไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาค่อนข้างไว้วางใจทั้งพ่อกับแม่